สวัสดีครับผม วันนี้จะมาว่าถึงด้วยเรื่องของอุปกรณ์นิวเมติกครับ วันนี้มาแนวใหม่ครับผม <laughs> ปกติเขาจะให้เห็นหน้าคนพูดใช่ไหม หน้าคนพูดเห็นแล้วมันจะอาจจะน่าเบื่อครับ ก็ให้ดูวิวในการเดินทางแล้วกันนะครับ มาแนวใหม่ครับ แนวใหม่หลังจากที่ โอ้ไม่ได้เข้ามาคุยก็พอสมนานพอสมควรเหมือนกันครับผม ก็หลังจากที่เคยคุยเกี่ยวกับระบบนิวเมติกไปหลาย ๆ รอบหลาย ๆ เรื่องก็มีพี่ๆนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ หรือน้องๆก็ได้โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยเกี่ยวกับอุปกรณ์นิวเมติกนะครับเบื้องต้นที่เจอหลักๆ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์พื้นฐานทั่วไปนะครับ เป็น solenoid valve กระบอกลมอย่างเงี้ยการตรวจสอบตรวจเช็คกระบอกลม การดูยังไงว่ามันเสียไม่เสียอุปกรณ์เป็นลักษณะแบบนี้อาการแบบนี้ตัวไหนเสียอย่างเงี้ยครับก็เท่าที่เจอนะครับ เท่าที่เจอก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น SME นะครับ SME คือเป็นบริษัทที่เป็นโรงงานที่มีอุปกรณ์แบบไม่เยอะอ่ะอุปกรณ์ลมไม่เยอะ มีปั๊มลมมีกระบอกลม2-3ตัว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ประกอบการหรือเจ้าของเองเนาะมาซ่อมมาทำบำรุงมาเช็คตรวจสอบเวลามันมีปัญหาแบบนี้ครับ ก็จะบางครั้งมันความรู้พื้นฐานมันไม่มี แต่ว่ามันก็ไม่มีช่างประจำอยู่อย่างเงี้ย ถ้าจะเรียกช่างมาดูมันก็จะอาจจะคิดว่าค่าใช้จ่ายมันจะเยอะหรือไม่ก็ลักษณะแบบว่าโอ้ยงานแค่นี้เองมันจะเราก็อาจจะดูหรือตรวจเช็คได้เนี่ยถ้าผมเจอก็เคยให้แบบไม่ใช่คำปรึกษาไม่เชิงกับคำปรึกษาแบบแสดงความคิดเห็นหรือว่าพี่มันอาจจะพังตัวนี้เสียอย่างนี้ก็คือประมาณนี้แนะนำดีกว่า เป็นเชิงแนะนำก็มีหลายท่านเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเป็นแบบนักเรียนนักศึกษาที่จะทำพวกโปรเจกต์โครงงานเกี่ยวกับอุปกรณ์นิวเมติกก็มีบ้างมีมาบ้างก็ถือว่าขอบคุณมากนะครับที่ให้คำแนะนำหรือว่าที่สนใจนะครับ หรือว่าไม่ก็ให้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับ มีปัญหาอะไรก็เข้ามาได้นะครับ เท่าที่เจอเนาะครับผมที่เคยทำมาก็ประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องของตัวเนี่ยส่วนใหญ่ที่เคยเจอปัญหาก็คือ SME ในการตรวจสอบตรวจเช็คเนาะอุปกรณ์ลมนะครับ ผมอยากจะบอกว่าตัวถ้าเป็นอุปกรณ์ลมเพียวๆเนี่ยมันจะข้อดีของตัวหนึ่งก็คือเวลาเราถอดเข้าถอดออก หรือว่าเราทดลองเนี่ยมันจะ ถ้าเราแบบระมัดระวังในการใช้งานหรือว่าระมัดระวังในการทดสอบทดลองเนี่ยมันก็ถือว่าไม่อันตรายเท่าระบบไฟฟ้าดีกว่าประมาณนี้เราต่อสายลมผิดมันก็แค่ทำงานผิดจังหวะหรือว่ามันก็แค่ไม่ทำงานก็แค่นั้นนะแต่ถ้าเราต่อไฟผิดนี่ไฟช็อตเนี่ยเรื่องยุ่งเลยไฟ spark เงี้ยผมว่านะมันก็ง่ายอยู่เราสามารถทดลองต่อไปต่อมาหรือต่อเข้าต่อออกถอดไปถอดมาลองได้เนี่ยมันข้อดีของอุปกรณ์ลมนะครับที่มันสามารถทดลองได้ บางทีผมก็ส่วนใหญ่ผมก็แนะนำให้ลองเลยพี่ลองเลย <laughs> ก็คือ ถ้าใครไม่เคยต่ออุปกรณ์ไม่เคย เช็คเงี้ยผมอยากจะให้ลองเช็คหรือลองทำด้วยตัวเองเนี่ยเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันลักษณะเป็นแบบ เส้นผมบังภูเขาอะถ้าเรารู้เลยมันก็รู้เลยมันไม่มีอะไรเป็นแบบ เทคโนโลยีอะไรมาใหม่เพิ่มเงี้ยอย่างกระบอกลมรั่วเงี้ยมันเช็คตรงไหนได้บ้างมันดูตรงไหนได้บ้างเนี่ยมันก็ยี่ห้อไหนๆมันก็เป็นแบบนี้ solenoid valve ดีไม่ดีเสียไม่เสียพังไม่พังมันก็ประมาณการในการที่จะเช็คตรวจสอบหรือไม่ก็ดูอ่ะมันก็ยี่ห้อไหนรุ่นไหนมามันก็ทำนองเดียวกันประมาณเดียวกันก็ประมาณนี้ครับผมที่ผมเคยเจอนะ แล้วก็ อันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะว่าที่เคยเจอมาก็ เจอเป็นแนวไหนมาบ้างเงี้ยครับผม แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ เนี่ยอุปกรณ์ลมนะครับที่เราเจอ หลักๆบ่อยๆก็เนี่ย ก็มีแค่นี้ชุดกรองลม วาล์วลมมือวาล์วควบคุมลมแล้วก็อุปกรณ์ปลายทางที่ใช้งานลมก็ ส่วนใหญ่เลยเยอะๆเลยก็คือกระบอกลมก็แค่นี้เองนะครับที่เห็นสอบถามเข้ามาแล้วก็มี เกี่ยวกับ การตรวจเช็คตรวจสอบยังไงเนี่ยก็ถือว่าขอบคุณมากเลยที่สนใจนะครับสนใจที่จะ สอบถามข้อมูลก็มีปัญหาอะไรก็ถ้าให้คำตอบได้ให้ปรึกษาได้หรือว่า ส่งเป็นบางครั้งพี่หลายๆท่านก็ส่งเป็นไฟล์วิดีโอบางครั้งก็ FaceTime มาหากันเลย <laughs> FaceTime มาดูหน้างานเลยดูได้ครับดูได้ยินดีครับยินดีเพราะว่าถ้าช่วยได้ผมโอเคช่วยได้ไม่มีปัญหาครับผม ยินดีครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะผมช่วยให้เฉยๆก็ คิดว่าเป็นแบบแลกเปลี่ยนให้ประสบการณ์หรือว่า เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรที่มัน ถ้ามันรู้แล้วรู้เลยที่ผมบอกมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากก็ช่วยให้ทาง ผู้ประกอบการหรือ SME มีความรู้ด้านนี้พื้นฐานขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ถือว่ายังดีนะครับ เพราะว่าบางคนผู้ประกอบการบางคนเขาก็ไม่ได้มายุ่งไม่ได้มาทำอะไรเลย มีเครื่องจักรเครื่องหนึ่งมีอุปกรณ์โซลีนอยด์วาล์วสองสามตัวมีกระบอกลมมีสองสามตัว ไม่เคยเข้าไปเช็ค ไม่เคยเข้าไปตรวจสอบ ไม่เคยเข้าไปดูเลย แต่พอเราเวลามันพังมา ถ้าจะเรียกช่างมาดู หรือว่าถ้าจะมาติดต่อคนอื่นมาดูพวกอุปกรณ์พวกนี้ มันก็ดูลำบากดูเป็นแบบ ค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะประมาณนี้ทั้งที่มันก็ดูแล้วมันน่าเราจะเช็คเองได้อย่างเงี้ยครับผมก็ <laughs> ที่เจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวนี้เนาะโอเคยังไงก็มีปัญหาข้อมูลอะไรก็ ทักกันมาสอบถามกันมาได้ครับยินดียินดี แล้วก็มีเป็นแบบ อยากให้ไปสอน <laughs> ไปให้ความรู้ไม่ใช่ให้ไปสอนคือให้ไป แนะนำอยู่บริษัทอย่างเงี้ยก็ผมก็อยู่ต่างจังหวัดเนาะไม่ได้อยู่กรุงเทพถ้าอยู่กรุงเทพได้ก็ <laughs> มีอยู่กรุงเทพผมก็ยินดี แต่ว่า ถ้าไปแนวนั้น ถ้าปรึกษาเรื่องง่ายๆอย่างเงี้ยมันไม่ต้องที่จะมาพูดคุยอะไรกันเยอะขนาดนั้นมันไม่ได้เรื่องอะไรที่จะซับซ้อนขนาดนั้นครับ เนาะมันก็สามารถพูดเบื้องต้นได้เงี้ยเช็คเบื้องต้นได้ มันไม่มีรายละเอียดที่ต้องลงถ้าลงลึกจริงๆ ข้อมูลเชิงเทคนิคจริงๆอันนั้นมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก การใช้งานที่เป็นระบบใหญ่ๆเยอะๆอย่างเงี้ยครับผมถ้าเป็นพวก ที่ บริษัท SME ผู้ประกอบการเล็กๆเงี้ยผมว่าข้อมูลเช็คพื้นฐานว่าเสียว่ารั่วหรือว่าเช็คตรวจสอบเบื้องต้นทดลองตรวจสอบเงี้ยแล้วก็อันไหนเสียก็ ซื้อตัวอื่นตัวใหม่มาใส่แทนวิธีการดูวิธีการเลือกเงี้ยอันนี้มันแนะนำเลยไม่ต้องไปดูที่หน้างานก็ได้นะเพราะว่ามันอุปกรณ์พวกนี้มันเป็นอุปกรณ์เบื้องต้น standard ใช้งานทั่วไปมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนยกเว้นที่มันเป็นอะไรที่มาเฉพาะเจาะจงมากับเครื่องเงี้ยมันต้องมีช่างเฉพาะทางไปดูอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่โดยทั่วไปแล้วที่ผมเคยเจอเนี่ยมันก็จะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานทั่วไปของนิวเมติกนะครับที่หลายๆหลายๆที่หลายๆเครื่องหลายๆแบรนด์มันก็เป็นคล้ายๆกันเหมือนกันแบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวมีอะไรอัปเดต ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับมาเล่าสู่กันฟัง หายหน้าหายตาไป <laughs> นานพอสมควรก็ละชีวิตครับผมก็มีหลายๆเรื่องหลายๆอย่างก็ดำรงชีวิตกันไปก็ พยายามจะพยายาม เอาความรู้ที่ตัวเองเคยมีเคยสะสมมาครับ เล่าประสบการณ์ที่ตัวเองมีเล่าสู่กันฟังครับเผื่อเป็นประสบการณ์ให้กับผู้คน ไม่มากก็น้อยนะไม่มากไม่ก็น้อยที่เกี่ยวกับอุปกรณ์นิวเมติกที่เคยได้สะสมมานะครับกับการได้ทำงานกับ อุปกรณ์เกี่ยวกับพวกนี้มาประมาณก็ 7-8 ปีนะครับ 7-8 ปีกับวงการนี้โอเค ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ